สະບາຍດີ ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນໝົດທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະມາໃຫ້ເລກຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະທຸກຄົນ. ກໍຈະມີຢູ່ທັງເບິດສອງໂຕ ແລ້ວກະສາມໂຕເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ຊຸດກ່ອນຫັ້ນກໍຖືວ່າໄດ້ເນາະ ເຂົ້າຕົງໆເລີຍເນາະ ເຂົ້າຕົງໆ 36 ເນາະ 36 ເນາະ. ຊຸດນີ້ກໍຈະມີເດັ່ນສອງໂຕເນາະ. ເດັ່ນສອງໂຕໃນມື້ນີ້ກໍຈະມີເລກຊ້າງເນາະ 13 53 93 ກັບ 12 52 92 14 54 94 ແລ້ວກໍ 04 44 84 50 59 68. ໂຕກັນເນາະ ກັນມື້ນີ້ກໍຈະມີຢູ່ 02 42 ກັບ 16 ເນາະ. ດຽວເຮົາຊິມາເນັ້ນໃຫ້ທີຫຼັງເນາະ, ມື້ນີ້ເຮົາຊິເນັ້ນໃຫ້ເນາະ. ມື້ໃດເຮົາໝັ້ນໃຈເຮົາກໍຊິເນັ້ນໃຫ້ເນາະ, ມື້ໃດບໍ່ໝັ້ນໃຈກໍຈະບໍ່ໄດ້ເນັ້ນໃຫ້ເນາະ. ແລ້ວກໍທີ່ເລກສາມໂຕ ສາມໂຕມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະເນັ້ນໃຫ້ຫຼັກຮ້ອຍຄື 13 ແລະ 4 ກັບ 5 ເນາະ, ສີ່ໂຕເນາະ. 1 1 112 312 ກັບ 3 304 2.
202 กับ 113 313 เนาะ ห้าคู่ สอง โอ้ย หกคู่เนาะ หกคู่เด้อชุดนี้เนาะ เลขสามโตมีหกคู่เนาะ แล้วก็เน้นท้ายเนาะ เน้นท้าย ชุดก่อนก็เข้าตรงๆ เนาะ เน้นท้ายคือกันเนาะ โอ้ย เน้นท้ายเนาะ เน้นท้าย เน้นท้ายมื้อนี้ก็จะมีอยู่ 2 3 4 และ 7 นะจ๊ะ สี่โตเนาะ มีอีกโตหนึ่งเนาะ อีกโตหนึ่ง 97 โตเฮาเน้นมื้อนี้ก็จะมีอยู่ 12 13 04 59 97 กับ 94 หกคู่เนาะ มื้อนี้เน้นให้หกคู่นะจ๊ะเนาะ เน้นให้หกคู่เนาะ ชุดนี้ เน้นให้หกคู่ หลักร้อยนี่เฮาก็จะเน้นที่ 3 กับ 1 ตกกันนี่อย่าลืมเด้อ อย่าลืมตกกันเด้เนาะ ระวังไว้นี่ก็ดีคือกันเนาะ ชุดก่อนที่เข้าอันนี้ก็เข้าตกกันเนาะ 36 หั้นน่ะ เลขสามตัวก็จะเน้นที่ตัวนี้ กับนี่ สองคู่เนาะ กับตัวนี้ซะ สามคู่ สามคู่ เลขท้ายเนาะ ท้ายมื้อนี้ก็จะเน้นที่ 3 กับ 2 และ 4 ฮองต่อมาก็เป็น 7 เนาะ โอเคเนาะ ขอให้หมู่คู่แต่ละคนเนาะ ที่เข้ามาเห็นวิดีโอของข้อยในมื้อนี้ ขอให้โชคดี ร่ำรวย ถืกเลขสามโตขึ้นไปเด้อมื้อนี้เนาะ มั่นใจว่ามื้อนี้เข้าแน่นอน สองโตตรงๆ เนาะ เข้าแน่นอนเนาะมื้อนี้